안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER ทั้ง 7 คนกันนะครับ ลงมาครบไปแล้วเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว 7 คน Introducing กันไปก็ได้เรียนรู้ได้เห็นเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของสาวๆเบมอนทั้ง 7 คนกันแล้วนะครับ รวมไปถึง Character Playlist ของ 7 คนกันด้วย ในตอนนี้นะครับเราก็ได้เห็นสาวๆทุกคนแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันหมดแล้ว ก็เห็นถึงความเก่งความสามารถแล้วก็ความตลกน่ารักเฮฮาเวลาที่เบมอนทั้ง 7 คนอยู่ด้วยกันใน YouTube นะครับที่เป็นศูนย์รวมความปังของเบมอนในตอนนี้เลยเนี่ยมีคนติดตามหรือว่ายอด Subscribe นะครับทะลุ 1,170,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่า 1.17 ล้าน Subscribe นั่นเองนะครับพุ่งขึ้นมารวดเร็วมากๆเลย และด้วยยอดนี้นะครับของสาวๆเบมอนนั้นเนี่ยก็ทำสถิติใหม่ได้อีกแล้วนะครับเป็นสถิติที่แบบว่ายังไม่ทันเดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเบมอนนั้นกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับจากวงการ K-POP ที่สามารถทำยอด Subscribe ใน YouTube เนี่ยมากที่สุดสูงที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ได้นะครับ มีคนเข้ามากด Subscribe เนี่ยเพิ่มถึง 470,000 กว่าคนกันเลยทีเดียว ในช่อง YouTube Official ของวง BABYMONSTER นะครับ จากกระแสความปังแล้วก็การพูดถึงต่างๆ บนโลกออนไลน์ของสาวๆเบมอนเนี่ยก็ทำให้หลายๆ คนนั้นสนใจว่า BABYMONSTER นั้นคือใครนะครับ คนที่ไม่ได้ติดตาม K-POP เอง หรือว่าไม่ได้รู้ถึงการมาของ BABYMONSTER เนี่ยพอเห็นคลิปต่างๆ ทั้งใน Twitter ใน TikTok อะไรมากมายแล้วเนี่ยก็มาตามใน YouTube ต่อนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งหลักเลยที่ทางค่ายเนี่ยจะลงคลิปต่างๆของ BABYMONSTER นั่นเอง ก็เลยสามารถทำให้มีคนเข้ามากดติดตามได้มากถึง 470,000 กว่า Subscribe นะครับทำสถิติใหม่สูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของ GG จากวง K-POP กันไปเลย นี่ขนาดยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับ วิดีโอในช่องนี้มีเพียงแค่ 14 คลิปเท่านั้น แต่ว่ายังสามารถที่จะทำให้มีคนกดติดตามได้ถึง 1.17 ล้านคนเลยทีเดียว เป็นสถิติใหม่ที่น่ายินดีด้วยมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของเบมอนนั้นอยากพูดถึงหรืออยากแสดงความคิดเห็นชื่นชมยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆ อัปเดตเรื่องความปังของเจ้าแม่ Engage แห่งตึกดำวงต่อไป BABYMONSTER นั่นเอง กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง